กล่าวคำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับชาวช่องฮักแพงนะครับมื้อนี้นะครับผมอยู่สวนหน่อไม้พ่อใหญ่หงวนมื้อนี้แหละครับผมสิพามาเลาะในช่วงเดือนเมษาสิเข้าเดือนพฤษภานะครับว่านอหลายบอขนาดไหนมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านพาเขามาเสาะแสวงหาหน่อไม้ที่พ่อใหญ่หงวนเพิ่นปลูกไว้นะครับก่อนหน้านี้เพิ่นให้น้ำไปประมาณสองรอบเนื่องจากว่าแห้งแล้งหลายครับแต่ว่านอเพิ่นก็เริ่มพุดพุดออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้แหละครับผมสิพาทุกท่านเขามาเยี่ยมชมแบบ VIP เลยครับเพราะว่าพ่อใหญ่หงวนกับยายวาดบ่อยู่นะครับไปครับผมสิพาไปเบิ่งครับ ไปครับผมสิพาทุกท่านมาชมว่าหน่อไม้ออกบ่เนาะตอนนี้นะครับ นี่แหละครับอีกหน่อหนึ่งครับรอแรกของ ที่เราเห็นครับเริ่มออกมาแล้วครับแต่ถ้าสมมติว่าขึ้นแบบนี้เขาต้องใส่ท่อ พี วี ซี ปิดเพื่อให้หน่อมัน ตรงและก็ขาวนะครับน่ารับประทานนะครับ อ้าวเจออีกแล้วครับพี่น้องครับอีกหน่อหนึ่งครับเนี่ยครับ กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวเราต้อง ใส่ท่อ พี วี ซี ปิด เพื่อให้มันขาวให้มันตรงขึ้นมา มันยังสีบอกแก่ง่ายนะครับ ไปครับไปเบิ่งหม่องอื่น เบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ โอ้หม่องเป็นตะนอยใหญ่หลาย พี่แหละครับพี่น้องครับเอ้ย เบิ่งเลยครับนี่แหละครับ หน่อไม้เพิ่น พี่ครับ เดี๋ยวเราต้องใส่นี่ปิดไว้ เพื่อให้บ่มันดำ พี่มาเบิ่งพระเอกนี่ เบิ่งเบิ่งแค่ปลายมันป่นออกมานะครับ นี่แหล้วของเทเลยครับมาเบิ่งนอใหญ่ครับ พวมปาด นี่แหละครับสาเหตุที่เพิ่นใส่ท่อแป๊บ พี วี ซี เพื่อให้มันขาว เบิ่ง เบิ่งนอ กับแขนผมนะครับ ว่ามันสีใหญ่ปานใดอันนี้ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดนะครับถ้าเกิดในช่วงเดือนพฤษภาคมกรกฎานี่นอสีใหญ่กว่านี้ครับสองสามนอโลเลยครับนี่แหละครับผู้ใดสั่งไปปลูก บอกเลยว่าบ่ผิดหวังนะครับหรือว่าผู้ใดที่สั่งเอาไปขายสามารถติดต่อได้เลยครับในช่วงเดือนพฤษภานะครับเพราะว่านอมันสิออกหลายดอออกใหญ่หลายหลายโพดนะครับ นี่แมงบอ อ่า เจออีกแล้วครับ อันนี้นอน้อย อันนี้ก็นอน้อยนะครับนี่แหละครับ พอฝนตก หน่อไม้ก็เริ่มสีโพพุดออกมานะครับ สองนอครับพี่น้องครับ เนี่ยเนี่ยก็เริ่มออกแล้วเนี่ย เห็นไหมครับยังหน่อยๆอยู่อันนี้พวกนี้เขาสิเป็นแหนง นะครับ เอ๊ะเพิ่นนี่แหงเง่าจนโทนเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นแหนงเพิ่นเนาะเบิ่งครับ พูดแล้วขาวอูดหลูด นี่แหละครับ หน่อไม้นี่แกงแซบ ลวกกับแซบกินกับตำบักหุ่งนี่หวานครับ นะครับกรอบ นะครับอันนี้เพิ่นนี่สิเป็นแหนงนี่เมืองส่ง นะครับ ปาดอีกก้อนหนึงพี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว หน่อไม้เฮานี่ครับ อันบ่ใหญ่ปานใดดอกหน่อเพิ่นนี่ นะครับ แต่กำลังสิ เอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บคัก อันนี้แหนง เอ้มื้อนี้สิพามาเลาะแบบ VIP เลยครับ แบบบ่มีผู้ใดมารบกวนเลยนะครับ นี่ก็เป็นสวนของพ่อหญิงหวนกับยายวาด ผมก็คือลูกไส้เพิ่นนั่นล่ะนะครับ นี่อีกหนึ่งเพิ่นงุ้มไว้ พุ่น เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ใหญ่บ่ใหญ่ก็หลายนี่ นี่ครับ ฝนพร้อมสีมาเบิ่งส่ง มดแดงเอ้ยมดดำเริ่มมาไข่มาไหนแล้ว เบิ่งนอใหญ่ เบิ่งครับ เบิ่งแขนกับนอผม อันนี้ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับ แต่ว่านี่แหละกำลังออมแสบแกงแสบนะครับ ผู้ใดสนใจบอกได้ครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ๋ย หน่อไม้อีหยังเนี่ย เพิ่นนี่โพบักคักนี่พี่นะ เอ๊ะสำว่าลำหนึ่งเบิ่งเอา เบิ่งแขนผม นี่นอมันนี่ เบิ่งแขนผมใหญ่คักบ่ พูน่ะยาวขาดลาด เดี๋ยวมื้อนี้แหละครับ พวกผมสิตัดครับเพราะยังหวนบอกว่ามื้อนี้สิตัด เพราะว่าถ้าบ่ตัดกับมันก็สิเป็นต้นใหญ่ดังนั้นเนี่ยเราต้องตัดนะครับ สวน นี่หนึ่งครับพี่น้อง ผู้นี่แหละสาเหตุที่เอาท่อ พี วี ซี ใส่ ให้แต่มันขาว มันก็สีอ่อนเขาสามารถกินได้ถ้าเกิดเขาบ่ใส่เนี่ย โอ้ย มันสีแก่เลยนะครับ ดังนั้นเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของพ่อยังหวนที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ นี่แหละครับหน่อไม้เลี้ยงครับพี่น้อง นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของสวน หน่อไม้พ่อยังหวนนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้ เนื้อที่ก็ ประมาณเกือบไร่หนึ่งนะครับ นี่แหละครับ โดยเฉพาะช่วงพฤษภานี่หน่อไม้ออกหลายครับพ่อค้าแม่ค้าสามารถติดต่อมาได้นะครับ เพื่ออยากได้หน่อไม้เฮาเนี่ยไปว่างขายตามท้องตลาดบอกเลยว่าบ่ผิดหวัง เพราะว่าหนึ่งหน่อใหญ่สองความอร่อยนั่นก็คือกรอบและก็หวานนะครับ ท่านจะบ่ผิดหวังเลยนะครับ และอีกเกษตรกรท่านใดที่กำลังเบิ่งอยู่นะครับ สามารถสั่งหน่อไม้พันธุ์ที่พ่อยังหวนกำลังเพิ่นปักซ้ำไว้นะครับ เพื่อสนใจเอาไปปลูกไว้หน้าเอาไปปลูกไว้บ้าน หรือจะเอาไปปลูกแบบเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามล่อเก่าของเฮานะครับ เป็นจังไดน้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อกี้ที่ผมพาทุกท่านไปเลาะตะเวนหาหน่อไม้ในสวนหน่อไม้พ่อยิงหวนและยายวาดนะครับ ทั้งเจอหน่อใหญ่หน่อไม้หน่อเพิ่งออกแล้วก็หน่อกำลังสิแก่แล้วดังนั้นเนี่ยหน่อไม้อ่าตัวเนี้ยเฮาต้องฟ้าวเด็ดพอมันได้ทีปุ๊บเฮาต้องฟ้าวเก็บบ่งั้นมันสิแก่เลยนะครับและอีกเทคนิคนึงก็คือเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยเสียบไว้ในหน่อไม้เพื่อบ่ให้มันแก่เร็วเล็กอย่างล่ำมันก็สิสวยนะครับเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับจังได้กะฝากสุผู้สุคนด้วยครับสวนหน่อไม้พ่อยิงหวนนะครับที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ สนใจสอบถามมาได้ หรืออยากแวะเข้ามาเยี่ยมชมในสวนหน่อไม้ ตรงนี้ก็ได้ครับอยู่บ้าน น้องแขนะครับ หน้าคำเปียถามเลยว่าหน้าคำเปียอยู่ไสถ้าเจ้าสิรู้เลยคนบ้านน้องแขเพิ่นสิบอกได้เลยนะครับว่าหน้าคำเปียอยู่หม่องใดตรงนี้สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาถามความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรการปลูกนอกต้นไม้การปลูกต้นไผ่ตอนนี้เพิ่นกำลังปักซ้ำ บักม่วง ม่วงมันฟ้าลั่นนะครับลูกค้าสั่งมาหลายนะครับบ่พอที่จะส่งให้เพิ่นเพราะว่ามันแซ่บหลายมันหน่วยใหญ่มันกรอบสิบ่คือของอื่นบางทีอาจจะเป็นมีเปรี้ยวแต่นี่เพิ่นสิหวานมันไปในโตเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับนอกจากเพิ่นขายหน่อไม้แล้วเพิ่นก็ยังขายต้นพันธุ์ของมันที่เพิ่นปักซ้ำไว้นะครับผู้ใดสนใจสามารถสอบถามหรือว่า inbox มาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวช่องฮักแพงนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์และกดฝากติดตามให้ผมนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปม้วนๆเกี่ยวกับทางภาคอีสานการเกษตรวัฒนธรรมชีวิตศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาต่อไปนะครับจังไดผมก็ขอฝาก ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจและก็เป็นแฟนคลับผมอีกนิดนึงนะครับจังไดกะสู่ต่อไปนะครับเพื่อให้ได้ หนึ่งพัน Subscribe จังไดสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากขอบคุณหลายๆขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมไปแล้วครับ